ว่าจะไม่ตกไม่ตกก็ตกมาจนได้นะฝนนะ
มันไม่ตกไม่ได้มันหน้าฝน
เอาเหรอนึกว่าเลยหน้าฝนแล้วเพราะมันเข้าพรรษาแล้วนี่
เออเข้าพรรษาก็เป็นช่วงหน้าฝนไหมเข้าพรรษา
ก็บางทีก็หน้าร้อนก็มีนะคือประเทศไทยเราเนี่ยมันจะไปยึดตามฤดูมันก็แปลกๆนะ
อา
บางที ไม่ใช่หน้าฝน
ค่ะ
ก็เป็นหน้าหนาวซะงั้นบางทีหน้าหนาวฝนตก
เออ ค่ะ
สิ้นปีน้ำท่วม
ก็เปลี่ยนแปลง
เออ
ไม่ค่อยคงที่
มันก็ไม่ค่อยคงที่
นะคะ
อืม
แต่ภาคกลางเนี่ยก็ต้องเตรียมรับมวลน้ำนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจะมีเขื่อนเจ้าพระยาที่เร่งระบายน้ำเหนือนะคะ
ครับ
โดยระดับน้ำท้ายเขื่อนตอนนี้สูงขึ้นมากว่า 1 เมตรแล้วค่ะสถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาตำบลบางหลวงอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทตอนนี้นะคะเป็นกุญแจสำคัญในการบริหารจัดการลุ่มน้ำภาคกลางค่ะล่าสุดปริมาณน้ำเหนือเพิ่มขึ้นจากฝนที่ตกหนักทางตอนบนของประเทศจุดวัดน้ำหน้าค่ายจิรประวัติจังหวัดนครสวรรค์นะคะวัดได้ 1,098 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่งผลให้ระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มระดับสูงขึ้น 1 เมตรในรอบล่าสุดเนี่ยก็วัดได้ 16.48 นะคะทำให้เขื่อนเจ้าพระยาต้องปรับเพิ่มอัตราการระบายน้ำจากเดิมเป็น100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะตอนนี้ก็ขึ้นไปจาก100เป็น610นะคะส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนยกระดับขึ้น3เมตร80เซนติเมตรในรอบ7วันล่าสุดก็วัดได้ 9.22 ทั้งนี้จากการปรับเพิ่มอัตราการระบายน้ำกว่า 600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยจะส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนยกตัวขึ้นมา 1 ถึง 1 เมตร 200 เซนติเมตรนะคะขออภัย 1 เมตร 20 เซนติเมตรนะคะใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าสำนักงานชลประทานที่ 12 เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทเนี่ยก็แจ้งเตือนไปยัง 7 จังหวัดลุ่มภาคกลางก็มีที่อุทัยธานีนะคะชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาและที่ลพบุรีนะคะให้เฝ้าระวังสังเกตความเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำค่ะเพื่อเตรียมรับมือโดยเฉพาะผู้ประกอบกิจการที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะคะเช่นโป๊ะแพอย่างเงี้ยนะร้านอาหารบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมน้ำด้วยนะคะและงานก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งค่ะขอให้ติดตามการประกาศจากทางราชการอย่างใกล้ชิดต่อไปนะคะคุณผู้ชม
ครับก็ถือว่าต้องเฝ้าระวังนั่นแหละและที่สำคัญเนี่ยบางทีมันมาไม่รู้ตัว
ค่ะ ค่ะ